สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วกุลการแสงอรุณเสียงแจแจวมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ช่างอิทนะคะ จะพาพี่น้องผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าพี่น้องคะขั้นตอนแรกกันนะคะนำกะเพราลงไปทอดนะคะ ทอดกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จ้าจะเป็นครัวทุรักทุเลบายช่างอิทกุลการแสงอรุณค่ะ เอาไปทอดกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะทอดแล้วแล้วกระตากพักให้น้ำมันสะเด็ดนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำมันที่ว่าทอด ใบกะเพราเมื่อกี้นี่ลงไปทอดไข่เยี่ยวม้านะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วก็ตำพริกตำกระเทียมตุ๊บโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะพ่อแหลกแน่บ่แหลกแน่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ที่นี่ก็เอาลงเอาหมูลงไปผัดนะคะเพื่อนๆค่ะหมูสับลงไปผัดนะคะปรุงรสตามใจชอบรสชาติผัดกะเพราเฮานะคะพี่น้องค่ะมีนั่นก็ใส่มีนี่ก็ใส่ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะผัดกะเพราจานเดียวเธอก็คงไม่เบื่อฉันเบื่ออาหารที่รสชาติมันกร่อยโอ้ยผัดกะเพราพี่น้องเอ้ยไปไปแล้วจ้าไปแล้วผัดกะเพราเผ็ดๆจวดจ้าดจวดจ้าดค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะทำง่ายๆอร่อยอร่อยนะคะช่างอิทก็ผัดปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็เอาไข่เยี่ยวม้าที่เราทอดไว้เมื่อกี้แบ่งเป็นเคิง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 ไว้นะคะเพื่อนๆลงไปคลุกเคล้าค่ะเพื่อนๆค่ะ Limited Edition มากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะรสชาติจะอร่อยอร่อยนะคะคลุกเคล้าเบาๆพอเสร็จแล้วเราก็นำ ใบกะเพรากรอบของเรานั่นนะคะเพื่อนๆขา มาโรยหน้าแล้วก็ผัดลงไปโรยหน้าโรยหน้าโรยหน้านิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นจั่งใดคะเพื่อนๆจ๋า สิแซ่บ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 แทนอร่อยคือเก่าล่ะค่ะ นี่จ้านี่จ้า คลุกเคล้าเบาๆนะคะไม่ต้องให้ไข่แตกนะคะเพื่อความสวยงามและดูน่ากินนะคะเพื่อนๆ ช่างอิทกุลการแสงอรุณนะคะครัวทุรักทุเลขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอิทด้วยนะคะเดี๋ยวช่างอิทก็จะหาเมนูอร่อยอร่อยมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟัง ของช่างอิทกุลการแสงอรุณนะคะ กุลการคนโก้คนงามเฮ็ดกับข้าวก็เก่งเฮ็ดงานก็เก่งค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ๊ยญ้องเจ้าของพี่น้องอย่าเบื่อช่างอิทเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะโรยหน้านะคะเพื่อนๆค่ะเป็นจั่งใดคะพอกินบ่คะ แซ่บๆๆๆเลยจ้ะแซ่บๆฟู